สวัสดีครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นร้านค้าบน DealShaker นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกขั้นตอนเลย โดยเฉพาะเคล็ดลับเด็ด ๆ ที่จะทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยผ่านอนุมัติได้แบบรวดเร็วทันใจเลยครับ แน่นอนครับ ใครๆ ก็อยากให้ร้านของตัวเองผ่านฉลุยแบบไวๆ ใช่ไหมล่ะครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า มีเคล็ดลับอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้ขั้นตอนการสมัครทั้งหมดเนี่ย มันราบรื่น แล้วก็เร็วสุดๆ ไปเลย เอาละครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปกรอกข้อมูลอะไรต่างๆ เนี่ยนะ มีสเต็ปหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับสำคัญมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่เชื่อไหมครับว่านี่แหละคือหัวใจเลยที่จะทำให้เราผ่านอนุมัติได้เร็วขึ้น นั่นก็คือการเตรียมเอกสารให้พร้อมครับ ถ้าตรงนี้เป๊ะนะ ขั้นตอนอื่นๆ นี่สบายเลยครับ นี่แหละครับ คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่า เค วาย บี หรือ Know Your Business พูดง่ายๆก็คือ เป็นขั้นตอนที่ทางแพลตฟอร์มเขาใช้ตรวจสอบว่าร้านค้าของเราเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงนะ น่าเชื่อถือนะ ซึ่งถ้าดูในตารางก็จะเห็นเลยว่า เอกสารหลักๆ มีอยู่ สาม อย่างเท่านั้นเองครับ คือ เอกสารยืนยันตัวตน ยืนยันที่อยู่ แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับธุรกิจ การเตรียม สาม อย่างนี้ให้ครบตั้งแต่แรกเนี่ย บอกเลยว่าคือทางลัดที่ดีที่สุดแล้วครับ ทีนี้มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ ที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ทุกอย่างต้องชัดเจนและตรงกันเป๊ะๆครับ ย้ำว่าเป๊ะๆเลยนะ คือเอกสารที่ส่งไปเนี่ยต้องชัด อ่านออกไม่มีอะไรมาบัง แล้วข้อมูลที่เราพิมพ์กรอกลงไปในระบบ ก็ต้องตรงกับในเอกสารทุกตัวอักษรเลย แล้วก็ถ้าเตรียมเป็นไฟล์ดิจิตอลไว้ก่อนเลยนะ ตอนสมัครจริงนี่จะไหลลื่นมากๆครับ โอเคครับ พอเอกสารเราพร้อมแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาลงมือกรอกใบสมัครกันจริง ๆ สักที มาดูกันครับว่าไอ้ที่เราเตรียมเตรียมกันมาเนี่ย จะต้องเอาไปกรอกตรงไหน ยังไงบ้าง จุดเริ่มต้นนี่ง่ายมากครับ แค่เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วก็มองหาปุ่มสมัครเป็นร้านค้าเลย กดเข้าไปปุ๊บ ระบบก็จะให้เราเลือกภาษาก่อน ว่าจะให้หน้าร้านเราแสดงผลเป็นภาษาอะไร แค่นี้เองครับ ง่ายๆ สองคลิกก็พร้อมจะไปกรอกข้อมูลกันแล้ว ในหน้านี้นะครับ ช่องคำอธิบายธุรกิจเนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะมันเหมือนเป็นด่านแรกที่ทีมอนุมัติ เขาจะอ่านเพื่อทำความรู้จักร้านเรา เพราะฉะนั้นเขียนให้มันกระชับ ชัดเจน แล้วก็อย่าโฆษณาเกินจริงนะครับ เอาแบบตรงไปตรงมาเลย ยิ่งโปร่งใสเท่าไหร่ ยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือได้เร็วเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลต่อความเร็วในการอนุมัติโดยตรงเลยครับ จากนั้นก็เลือกประเภทธุรกิจกับสกุลเงินให้ถูกต้อง แค่นั้นเลย อ๋อ แล้วก็ส่วนของที่อยู่กับข้อมูลติดต่อนะครับ อันนี้ต้องย้ำเลยว่า ข้อมูลทั้งหมดที่เรากรอกตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ร้าน เบอร์โทร หรืออีเมลเนี่ย มันจะไปโชว์หราอยู่บนหน้าร้านค้าให้ทุกคนเห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเช็คให้ดีๆเลยว่ามันถูกต้อง แล้วก็เป็นข้อมูลที่ลูกค้าสามารถใช้ติดต่อเราได้จริง ๆ ทีเนี้ยการกรอกข้อมูลถูกต้องครบถ้วนเนี่ย มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือภาพลักษณ์ของร้าน มันเหมือนเป็น first impression นะครับ เป็นความประทับใจแรกเลยที่ทั้งทีมอนุมัติ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะใช้ตัดสินว่าร้านของเราดูน่าเชื่อถือ ดูเป็นมืออาชีพแค่ไหน ดูสไลด์นี้ก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยครับ ลองดูฝั่งซ้ายนะ อันนี้คือแบบที่ไม่ควรทำเลย ภาพเบลอๆ แตกๆ หรือเอารูปอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เกี่ยวกับร้านมาใส่ มันดูไม่โปรเลยใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูฝั่งขวา นี่แหละครับ คือสิ่งที่ควรทำโลโก้ร้านคมๆ ชัดๆ หรือจะเอารูปหน้าร้านจริง ๆ มาลง หรือรูปสินค้าสวยๆ ก็ได้ แบบนี้แหละครับที่จะทำให้โปรไฟล์เราดูดี ผ่านอนุมัติไว แล้วที่สำคัญที่สุด มันดึงดูดลูกค้าได้ด้วย เอาละครับ เราเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับ แต่ก่อนที่จะกดปุ่มส่งเนี่ยนะ ใจเย็นๆก่อน เรามาเช็คทุกอย่างให้ชัวร์เพื่อให้มั่นใจว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันเป๊ะปังที่สุดครับ ย้ำอีกทีนะครับ ก่อนกดส่ง ขอเวลาอีกนิดเดียว ค่อยๆ เลื่อนกลับไปดูข้อมูลทุกช่องที่เรากรอกมาอีกสักรอบหนึ่ง เช็คให้ละเอียดเลยครับ พอชัวร์แล้วว่าโอเค ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรผิด ค่อยติ๊กยอมรับเงื่อนไข แล้วกดส่ง การสละเวลาเช็คอีกนิดเดียวเนี่ยแหละครับ มันช่วยลดโอกาสที่จะโดนตีกลับให้มาแก้ไขได้เยอะมากๆเลย พอเรากดส่งไปแล้ว ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ระบบมันไม่ได้อนุมัติให้เราแบบออโต้นะ แต่คำขอของเราเนี่ยจะถูกส่งไปให้ทีมงานจริง ๆ ตรวจสอบครับ อาจจะเป็นฝ่ายอนุมัติของ DealShaker โดยตรง หรือเป็นผู้จัดการที่ดูแลในประเทศหรือโซนของเรา ซึ่งเขาจะมาไล่ดูข้อมูลกับเอกสารที่เราส่งไปทั้งหมดอีกทีหนึ่งครับ แล้วพอ ติ้ง ได้รับอีเมลแจ้งว่าอนุมัติแล้ว คราวนี้แหละครับ ตัว Merchant Office หรือว่าหลังบ้านของร้านค้าเราเนี่ย ก็จะถูกปลดล็อกทันที เราก็จะสามารถเข้าไปสร้างดีล ลงสินค้า จัดการออเดอร์ คือพร้อมเริ่มขายได้เลยทันทีครับ เพื่อให้จำกันได้แม่นๆนะครับ เรามาทวนกันอีกรอบ กับหัวใจสำคัญ สี่ ข้อ ที่จะเป็นเหมือนทางด่วน ให้ร้านค้าของเราผ่านอนุมัติได้แบบไวๆครับ จำง่ายๆ สี่ ข้อนี้ไว้เลยครับ หนึ่ง. เอกสารต้องชัดไม่มีอะไรบัง สอง. ข้อมูลที่กรอกต้องตรงกับเอกสารเป๊ะๆ สาม. คำอธิบายร้านต้องโปร่งใสไม่โม้เกินจริง และ สี่. รูปโปรไฟล์กับรูปปกต้องดูเป็นมืออาชีพ ทำตามนี้ได้ครบทั้ง สี่ ข้อ รับรองเลยครับว่าเป็นเส้นทางสู่การอนุมัติที่รวดเร็วและราบรื่นแน่นอน และเมื่อทุกอย่างผ่านฉลุยเรียบร้อย คำถามที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คงจะเป็นดีลแรกของร้านจะเป็นอะไรดี ก็ขอให้สนุกกับการเริ่มต้นธุรกิจบน DealShaker นะครับ